คันนี้นะครับจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา โดยจะมีให้ทั้งหมด สี่ ตัว จะติดอยู่ตรงกระจกด้านข้างนะครับ ซ้ายขวาอ่าข้างละตัว ตรงกันชนหน้า หนึ่ง ตัว แล้วก็ตรงที่สปอยเลอร์ด้านท้ายอีก หนึ่ง ตัวนะครับ รวมเป็น สี่ ตัว โดยลักษณะการทำงานนะครับ เมื่อเราเปิดนะครับ หน้าจอก็จะทำงานก็จะแสดงฟังก์ชันโดยวิทยุตัวรถตัวนี้เราจะเปลี่ยนเป็นกล้องเป็นระบบ Android นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับอ่า ก็จะโชว์ขึ้นเป็นรูปรถนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวก็จะโชว์เป็นรูปรถ ส่วนฟังก์ชันตัวรถแล้วแต่ว่าเราเลือกเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวานะครับตัวลักษณะกล้องก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับอ่าก็จะตีเป็นภาพด้านหลังให้เรา โดยที่รถของ CARRYBOY นอกจากจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็จะมีกล้องบันทึกนะครับ กล้องบันทึกการขับขี่หน้าหลังจะเป็นกล้องสำหรับเวลาใช้บันทึกสมมติมีเหตุการณ์หรือว่ามีอุบัติเหตุเราสามารถดึง Memory Card จากตัวนี้ออกไปใช้งานได้นะครับ ตัวด้านหน้าตัวกล้องก็จะอยู่ตรงตรงที่กระจกมองหลังนะครับ ในส่วนของกล้องด้านหลังก็จะติดอยู่กับสปอยเลอร์คู่กับตัวกล้องสามร้อยหกสิบ องศาอีกหนึ่งตัว โดยจะมี cover ปิดไว้ให้นะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพเป็นโชว์เป็นข้างหลังให้เราเหมือนกันนะครับอ่าก็จะมีภาพให้ดูเราก็เลือกสไลด์นะครับสไลด์อ่าอันนี้คือภาพด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นจอแบ่งครึ่งแยกหน้าหลัง อันนี้คือลักษณะการทำงานของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็กล้องมองถอยอ่าแบบบันทึกการขับขี่หน้าหลังครับ